สวัสดีค่ะพี่น้องมาด้วยสายฝนเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ยเบิ่งก่อนนี่ มื้อนี้วันพฤหัสพี่น้อง ไปรับอันหลานสาวไปรับน้องหนิงแล้วก็มาสวนวันพฤหัสเด้อพี่น้องมัน ตอนนี้กำลังบ่าย2 โมงครึ่ง3 โมงเออ3 โมงไปรับโอ้โหมาด้วยสายฝน ฝนตกพี่น้อง <laughs> มากับสายฝนเดี๋ยวนี้กันนี่ ฝนตกฝนตกฝนตกพี่น้องเอ๋ยวันนี้ ฝนตกแห้งๆเข่ากันเด้อเข่ากันเด้อ ถ่ายแบบมีสายฝนพร้อมได้นี่เอาแลนเบิดเปียก <laughs> แลนแลนฝนฝน
พอดีเจ๊เครื่อง ไปด้วยแล้ว
เข้ามาเข้ามาฝน เดินอยู่ตะเกียบ ฝนตกทั้งวันเลยแม่แถวนี้
ใช่
โอ้ อยู่บ้านก็เหมือนกันตกเหมือนกัน
หมดแล้ว
โอ้ย
หนาวก็หมด
หนาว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 ฝนตก โอ้สายฝนพี่น้องเอ้ยฝน ฝนคักแท้ๆมาหอดสวนกับพอดีฝนตกพอดี ฝนตกฝนตกมาสวนฝนตก พอดีอันมาว่าจะเอามะละกอ พุ่นนะมะละกอสุกว่าสิเอาอยู่ อุ้ยฝน แล่นก็ฝนกันเด้อ มื้อนี้วันพฤหัส วันพุธเขาว่าวันพฤหัสยายมอนนี่ก็ได้ <laughs> ไปรับหลานมาวันพุธวันพุธก็ยังว่าวันพฤหัสมื้ออื่นพ้นวันพฤหัส โอ้ยจะแม่นลืมหน้าลืมหลังเฒ่าแล้วกันเนาะพี่น้องเอ้ย เฒ่าแล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง มากับสายฝนวันพุธว่าเว้าจั่งซี้มันนี่พลาดเป็นวันพฤหัสโอ้ยเว้ากลับหน้ากลับหลัง มื้ออื่นพ้นมื้ออื่นวันพระนะมื้ออื่นวันพระบ่พี่น้อง พุ้นนะฝนพุ้นนะโอ้ยทั้งเขาพุ่นสิว่าได้ไหน มืดฟ้ามืดฝนคักคัก แล้วสิเอามะละกอตอนนี้ฮะแต่ฝนมันยังตกอยู่ ฝนยังตกให้ฝนเศร้าก่อน ฝนหายก่อนยังเอาก็ได้ พอดีเห็นมันสุก ฮะ ไม่ใช่คือขึ้นไปกลัวลื่นนะ แต่ปีนี้อยู่บ้านก็ปลูกเหมือนกัน หลายต้นอยู่ แต่มันไม่เหมือนอยู่สวน อยู่สวนมันจะเนี่ย
เหลืองแล้วนะ
มะละกออ่ะ
ข้างล่างนู่นนะ
อ่า
เยอะแยะ เหมือนเดิม
เออ มันสุกเลย อยู่ข้างล่างแฮงหลายพี่น้องเอ้ย ส่ำต้นก็สิหัก
เอาเหลืองไปนะ
เออ เอาเหลืองๆ เนี่ย เห็นสองลูกตัวเหลืองน่ะ สองหรือสาม
เอาอีกแล้ว
เอา ทำสุกก็เอา ไม่สุกก็ไม่เอา พอ แม่พริกอยู่เฮือนก็หลายหลายต้น
เน่าป่ะไม่รู้นะ
เฮือนก็หลายต้น ไปกะเพราแดง แม่มอนบ่ค่อยได้กิน ปลูกกะเพราอยู่เฮือนน่ะ ไหนฟักทอง แต่ก่อนเห็นอุสุอันโตนอยู่ เห็นอยู่ มันหายไปไสแล้ว <laughs> ป่ามันหกหลาย บ่เห็น หญ้ากำลังตาย เจ้าเพิ่งฉีดยาไป อุ้ย ฝนตก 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 เซาไคแน่แล้ว ห่วยๆ ลงมาแน่หน่อยหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าอยากถ่ายให้มันได้จัก 6 นาที ห่วยๆ หน่อยหนึ่งก็แล่นออกมา เอาอันเนี้ย สายฝนให้หยุดแน่หน่อยหนึ่งก็แล่นออกมานี่ <laughs> ตกอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง อู้อู้ มาอีกแล้วนี่ นี่ นี่ ตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อบัดนี้ เข้าก่อน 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 เข้าก่อนพี่น้อง มาแล้ว ลมมาแล้ว กำลังมา พัดทางพู้น มืดมาทางเขาพู้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย มืดมาทางเขา จักสิว่าจั่งใดพู้น เอา เดิน เดิน เดินตามสายฝน
ไป ไป ไป
ครับ มันได้ปลูก ปลูกแล้วมันตายต้นเนี้ย
ไม่ลงสลดเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ยัง เออ มาก็ไปรับเพิ่นมาแต่โรงเรียนแล้วทำไมการบ้านเหรอ ไปถึงบ้านค่อยทำ
แล้วสี
เออ ตกมาไหมน่ะ ฝนตกดู คลิปนี้ก็เอาไว้จัก 7 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้นี่เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง